ก็สวัสดีนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ปลดล็อก เครื่องรายเดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู Qualcomm นะครับ เอ สอง สาม ห้า จี นะครับ เอ สอง สาม ห้า จี ยู ห้า Android สิบสี่ นะครับ Android สิบสี่ เนี่ยนะครับ การทำงานก็จะประกอบด้วยตัวโปรแกรม เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ เอ็ม ดี เอ็ม Fix ทู นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Griffin นะครับ Griffin Unlock ทู นะครับ ตัว Griffin เนี่ยต้อง Active เพิ่มนะครับสำหรับ Android สิบสี่ สำหรับในการแพ็ค Android สิบสี่ สมาชิกต้อง Active เพิ่มนะครับ ก็ Active ก็ติดต่อทีมงานได้นะครับ ก็มาดูวิธีการเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เราเปิด เอ็ม ดี เอ็ม Fix ทู ขึ้นมาก่อนนะครับ เอ็ม ดี เอ็ม Fix ทู ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันของ Griffin ผมยังไม่ได้ลองลอง test ดูว่าเขาเซต เค จี ไป broken ได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยว test ให้นะครับ ก็ตัวนี้มาดูวิธีการทำงานตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เปิด เอ็ม ดี เอ็ม Fix ทู ขึ้นมานะครับ มาในส่วนของ อี ดี แอล นะครับ อี ดี แอล นะครับ เรามาเลือกรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู ห้า เอ ยี่สิบสาม ห้า จี ยู ห้า นะครับ เอ ยี่สิบสาม ห้า จี ยู ห้า เลือกให้ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ยนะครับ loader ไม่ตรงนะครับ ก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็มาในส่วนของ ส่วนล่างนะครับ ส่วนล่าง ในส่วนของ remove เค จี นะครับ ถ้าเครื่องติด เอฟ อาร์ พี ให้ใช้คำสั่ง erase เอฟ อาร์ พี ก่อนนะครับ ถ้าเครื่องไม่ หลังจาก erase เอฟ อาร์ พี เสร็จนะครับ เราเชื่อมต่อเครื่อง erase เอฟ อาร์ พี เสร็จก็มาในส่วนของ remove เค จี นะครับ remove เค จี นะครับ เราสั่ง start ได้เลยนะครับ สั่ง start นะครับ ตัวนี้นะครับจะเข้าผ่านสายก็ได้ สำหรับ อี ดี แอล นะครับ แล้วก็เข้าผ่านการจิ้ม test point ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกจิ้ม test point นะครับ เพราะว่า ในกรณีบางตัวนะครับ เราเข้าในส่วนของผ่านสาย อี ดี แอล เนี่ยครับ ผ่านสาย อี ดี แอล เนี่ยนะครับ การทำงานจะ error นะครับ ก็เลยเลือกที่จะจิ้ม test point นะครับ จิ้ม test point แล้วก็เสียบสายนะครับ โอเค เชื่อมต่อแล้วปล่อยนะครับ ปล่อยโปรแกรมก็จะรันทำงานนะครับ รันทำงานไปนะครับ เขาก็จะ remove เค จี นะครับ ตัวนี้จะ set เค จี ไปเป็น broken นะครับ broken วิธีการนี้ไปต่อยอดกับเครื่อง ซี พี ยู Qualcomm ในหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ในหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ก็ ถ้าสมาชิกเจอเช็คข้อมูลเครื่องเป็น ซี พี ยู Qualcomm นะครับ ก็สามารถทำงานในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราเปิดเครื่องนะครับ ปล่อยเครื่องติดขึ้นมาเลยนะครับ ปล่อยเครื่องติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมประกบฝาหลังก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็รอให้เครื่องติดขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นปิดตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับ ปิดตัว เอ็ม ดี เอ็ม Fix ทู ได้เลย เปิด Griffin ขึ้นมารอได้เลยนะครับ ตอนนี้รอเครื่องบูตก่อนนะครับ รอเครื่องบูตก่อนนะครับ แล้วเรามาดูนะครับ เครื่องบูตติดขึ้นมานะครับ เรามาดูก่อนว่าสถานะ เค จี ไป broken หรือไม่นะครับ ก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสาย Data นะครับ โอเค download mode นะครับ กด volume บวกลบเข้า download mode นะครับ โอเคนะครับ เราจะเห็นนะครับ เป็น broken เรียบร้อยนะครับ หลังจาก broken แล้ว เอฟ อาร์ พี off นะครับ ตอนนี้เราก็จะ active เข้าหน้าหลักนะครับ เพื่อทำงานในขั้นตอนของ Griffin นะครับ บูตเครื่องใหม่สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ในกรณีที่ใช้สายนะครับ ก็คือแน่ใจนิดนึงถ้า error นะครับ ถ้า error ถ้าใช้สายในรูปแบบนี้กดปุ่มย้ำๆๆแล้วก็เข้า อี ดี แอล แต่ทำงาน error นะครับ แนะนำให้สมาชิกแกะแล้วก็จิ้ม Set Point เอานะครับ ก็จะแก้ปัญหาในส่วนของการ error ได้นะครับ ก็เงื่อนไขเครื่องมือเยอะนิดนึงนะครับ Android สิบสี่ นะครับ ก็มันจำเป็นนะครับ มันจำเป็นนะครับ ผมเองผมก็ต้องจ่ายนะครับ อ่า โอเคนะครับ เอาขึ้น เอ เจ็ด N เอ เจ็ด สาม ห้า จี ได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เป็น เอ ห้า เอ ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ สงสัยหลงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราไม่ต้องแตะนะครับ เรา Active เข้าหน้าหลักเลยนะครับ Active เครื่องเข้าหน้าหลักเลย โดยที่ไม่ต้องต่อ Wi-Fi นะครับ โอเค skip ข้ามไปนะครับ Next skip ข้ามไป โอเคนะครับ โอเค โอเค เข้าหน้าหลักนะครับ หลังจากเข้าหน้าหลักแล้วนะครับ ให้เราไปเปิด ยู เอส บี Debug นะครับ ก็น่าจะทราบกันดีนะครับ เปิด ยู เอส บี Debug เปิดอย่างไรนะครับ เข้าไปในส่วนของการตั้งค่า Setting นะครับ เข้าไปเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ก็ Software Information นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Build Number ติ๊กนะครับ ก็คือ เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ Developer นะครับ โอเค เข้ามาหน้าหลักมาในส่วนของ Developer Option นะครับ ก็คือโหมดนักพัฒนา ตัวนี้นะครับเขาจะให้สามารถเปิดล็อก โอ อี เอ็ม ได้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยหากเราเปิด โอ อี เอ็ม เรา unlock boot แล้วแฟลชไฟล์ custom เนี่ยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องของแอปธนาคารนะครับ เราก็จะเลี่ยงที่จะไม่ใช้ custom ROM นะครับ เราก็จะเลือกเลือกใช้ในส่วนของการ patch จาก Griffin นะครับ ก็เปิด ยู เอส บี Debug โอเคนะครับ แต่ Android สิบสี่ Custom ROM ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ยังมีเงื่อนไขเยอะแยะอยู่นะครับ ก็เลยเลือกในส่วนของการ patch ด้วย Griffin ดีกว่านะครับสำหรับ Android สิบสี่ นะครับ ถ้า Android สิบสาม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เปิดตัว Griffin ขึ้นมานะครับ หลังเราเปิด Griffin ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มาในส่วนของทั่วไปนะครับ General นะครับ แล้วมองตรงคำสั่ง Samsung เค จี Relock Fix New นะครับ โอเค เปิด ยู เอส บี Debug สั่งคำสั่งนี้นะครับ กดยอมรับที่ตัวตัวเครื่องนะครับ โอเค ช่วงนี้รอโปรแกรมทำงานให้เสร็จนะครับ รอโปรแกรมทำงานให้เสร็จนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ผมจะให้ดูนิดนึงนะครับ จะมีคำแจ้งเตือนบางเครื่องนะครับ จะมีคำแจ้งเตือนว่าเราถอนถอดถอนโปรแกรมออกโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ในส่วนนั้นนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราก็ปล่อยให้โปรแกรมทำงานเสร็จ เราก็ปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ บางรุ่นอาจจะต้องเปิด หนึ่งถึงสอง ครั้งหรือ สาม ครั้งนะครับ แต่ปกติถ้าสถานะ เค จี Broken นะครับ หรือ Complete นะครับ เปิดปิดแค่ครั้งเดียวก็จบงานได้นะครับก็สำหรับ Android สิบสี่ นะครับสำหรับ Android สิบสี่ ใน ซี พี ยู Qualcomm นะครับ รุ่นที่ loader ของ เอ็ม ดี เอ็ม Fix รองรับนะครับ ก็สามารถทำงานในรูปแบบนี้ได้เลยนะฮะ หน้าจอจะเด้งขึ้นนะครับ เด้งขึ้นเราไม่ต้องสนใจนะครับ ตอบ yes อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ก็รอนะครับ รอให้เสร็จนะครับ รอให้ตัวโปรแกรมทำงานให้เสร็จนะครับ ตอบโอเคนะครับ เขาให้เรา restart manual นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ ปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ เรามาดูกันว่าจะใช้งานได้อย่างที่ผมแนะนำหรือไม่นะครับ รอสักครู่ โอเคนะครับ เครื่องติดขึ้นมานะครับ เรามาดู ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่ การ patch เกิดขึ้นนะครับ ก็คือการอัปเดตอะไรก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ หายไปหมดเลยนะครับ หายไปทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Developer Option เนี่ยนะครับ โหมดนักพัฒนาให้เราปิดนะครับ หลังจากเราทำงานเสร็จนะครับ แอปธนาคารเราก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ ต่อ Wi-Fi test ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ นะครับสำหรับ เอ ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ ในกรณีที่เครื่องเป็น ซี พี ยู Qualcomm อย่างเช่น เอ ยี่สิบสาม หรืออื่นๆที่ Loader เอ็ม ดี เอ็ม Fix ทู รองรับให้ เซต KG ไป Broken ได้นะครับ ก็สามารถทำงานได้ แต่ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลอง test นะครับ ยังไม่ได้ลอง test ในส่วนของ ตัว Griffin นะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ สื่อต่อไป เดี๋ยวถ้าตัวนี้จบได้ด้วยตัวเดียวก็จะนำเสนอให้นะครับ